โอเค ภาพรวมก็ยัง ซบเซาถึงซึมเศร้านะครับสำหรับดัชนี ก็จะไซด์เวย์คือตอนนี้เราเป็นโดจิอยู่ นะครับ รูปแบบนี้เนี่ยมันเป็นได้ทั้งสองทางคือจบการปรับฐาน หรือเป็นการพักเพื่อลงต่อ มีข้อสังเกตยังไง ก็คือต้องมีแท่งเขียวคุมแท่งแดงให้ได้นะครับ แท่งแดงนี้ก็คือดัชนีต้องยืนเหนือ พัน ไม่ได้ยินเสียง ตกลงได้ยินไม่ยิน เอาเสียงนี้แล้วกัน โอเค น่าจะได้ยินแล้ว นะครับ ก็คือ ได้ยินก็แล้วหรือยังครับพอดีเปลี่ยนห้อง ไลฟ์นะครับ มันก็เลย เลยยังขลุกขลัก หายไปทั้งสองวันอาทิตย์นี้ นะครับ ก็คือ จะจะขึ้นต่อได้เลยนะครับ ตลาดต้องดีใจขนาดขึ้นไปปิด หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ ได้ ก็ยังมองไม่เห็นปัจจัยบวกณจุดนั้น แต่ก็มีข้อดีอย่างหนึ่ง <coughs> ที่ตอนแรกกังวลนะครับ ว่า ว่า การกระตุ้นของภาครัฐเนี่ยมันจะดีเลย์นะครับ เพราะว่า ในส่วนของงบประมาณยังไม่ได้จัดทำเลยนะครับ ซึ่ง ก็คงต้องต้อง ต้องใช้เวลา เกตตอนนั้นกลัวมันจะดีเลย์ไปถึงนู่นมีนาเมษา นะครับ แต่ตอนนี้เห็นทางภาครัฐก็ รัฐบาลเศรษฐาหนึ่งก็โอเค ออกมาพูดแล้วนะครับ ว่าจะใช้เงิน นอกงบประมาณ นั่นหมายถึงว่าก็คือไปยืมเงินรัฐวิสาหกิจ มาใช้ก่อน ห้าแสนล้าน นะครับ แล้วพองบประมาณออกมาแล้วค่อยไปคืน นะครับในจุดนั้นซึ่ง ตรงนี้ทำให้ดิจิทัลหนึ่งหมื่น เงินหนึ่งหมื่นบาทเนี่ยมันก็จะจะออกได้เร็วขึ้นนะครับเห็นบอกต้นเดือน อ้าวไม่ได้ยินเสียงเหรอ ตกลงได้ยินหรือไม่ได้ยิน อืม นะครับก็อาจจะทำให้ พอพูดเรื่องนี้นะครับว่าใช้เงินนอกงบประมาณคือใช้เงินรัฐวิสาหกิจ ออกมา ตลาดก็เริ่มหยุดลงนะครับ เราได้ยินแล้วนะครับโอเค ก็ลุ้น แต่ตอนนี้เศรษฐกิจ ซบเซาตกต่ำมากนะครับ ต้องรอการกระตุ้นของภาครัฐซึ่ง ต้องทำให้เร็วให้ไวนะครับ ก็ มันถึงจะกระตุ้นเศรษฐกิจขึ้น นะครับเพราะตอนนี้อยู่ไอ ไอ ซี ยู เลย ต้องต้อง แต่ถ้าเกิดดัชนีลงทำโล ต่ำกว่า หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ ก็โอเค ไปเริ่มกันใหม่ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ หรืออาจจะ หนึ่งพันห้าร้อย ต้นๆนะครับ นะครับโอเคลองตอบคำถามท่านนักลงทุนกันดีกว่า เป็นยังไงกันบ้าง คุณน้อยสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ อะไรแนวรับแนวต้าน เอ็น อาร์ เอฟ คือหุ้นอะไร เอ็น อาร์ เอฟ แนวรับอยู่ข้างล่างเลยนะครับ บริเวณห้าบาทต้นๆนะครับ K-Bank ที่เดิม หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ห้าสิบ วิลาวงศ์ธรรมชัยโย วาย โอ อืม กำลังจะขึ้นไปชน ไฮเดิมแปดบาทยี่สิบห้า ก็ระวังนิดนึงนะครับขึ้นมาเยอะพอสมควร แล้วตรงโซนนี้ก็จะเป็นโซนแนวต้าน ที่ค่อนข้างแข็งแรง อืม คุณธนันท์สวัสดีครับ คุณไซมอน น้ำมัน น่าจะขึ้นยาวๆนะครับ สั้นๆพักฐาน แต่ก็ตรงนี้ก็จะเป็นแนวรับไปแล้ว ยาวๆได้ขึ้นได้ถึง ถึงหนึ่งร้อยห้า ห้าเหรียญเลยนะครับ อาน่า โอ้จบแล้วนะ ยืนรอลงแล้วแหละอืมนะครับก็ ตอนนั้นเราเคยให้ target ไว้หกสิบเจ็ด หกสิบแปดก็ขึ้นไปใกล้ๆ target แล้วนะครับ คุณธนันถาม เอ วี ว่าโดนขายหนักมากนะครับ แล้วก็น่าจะลงต่อ ไหนบอกสายการบินกำไรเยอะแยะนะครับแต่ไม่เห็นเล่นกันเลย น่าจะลงต่อนะรับอยู่สองห้าหก เอ โอ ที เอ โอ ที ก็ไม่สวยนะครับ แนวรับอยู่ เจ็ดสิบบาทก็ไม่เยอะนิดเดียว คุณไซมอนอาจารย์มีแผนจะจัดสัมมนาไหมครับ ยังนะครับตลาดอย่างนี้มานั่งมองหน้าปรับทุกข์กันเหรอ มันต้องหาหุ้นตลาดดีๆแล้วหาหุ้นหาหุ้นเล่นกันนะครับ ค่าเงินเยน ต่อเงินบาทป่ะ ก็ยืนแล้วนะครับ น่าจะรับรู้ข่าวร้ายอะไรไปหมดแล้ว อืม น่าจะยืนได้แล้วแหละตรงนี้ครับ โอเค แล้วยังไงวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับครับสวัสดีครับ
ระวังถูกหลอกลวงให้ลงทุนออนไลน์ เสนออัตราผลตอบแทนลงทุนที่จูงใจสูงเกินจริง ที่มาของผลตอบแทนไม่ชัดเจน ให้ผลตอบแทนจากการชักชวนคนอื่นมาลงทุน รับประกันผลตอบแทนอ้างว่าไม่เสี่ยง แอบอ้างชื่อ ภาพ โลโก้หน่วยงาน หรือบุคคลที่มีชื่อเสียงและน่าเชื่อถือ เพื่อโฆษณาชวนเชื่อ ชักชวนให้ลงทุนโดยไม่มีแหล่งข้อมูลอ้างอิงให้ตรวจสอบ ให้ฝากหรือโอนเงินลงทุนเข้าบัญชีส่วนตัวของบุคคลธรรมดา และไม่มีรายงานหรือแจ้งยืนยันการลงทุน
ช่วงนี้มิจฉาชีพมาทุกรูปแบบ ผมยังโดนเลย ถ้ามีการลงทุนที่ผลตอบแทนดีเกิน ให้สงสัยไว้ก่อนว่าจะถูกหลอก
ไม่ใช่แค่ชัวร์เชื่อ